โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาไปหาปลานะคะ โดยใช้รถด่วนแบบวิถีโบราณนี้มีน้องๆไปด้วยนะคะ
วัน
ขอแนะนำชื่อเลยแล้วกัน คนแรกชื่อชูคนที่สองน้องเช่คนที่สามน้องเอิร์ธคนที่สี่น้องแพทนะคะอ่าล้อเล่นจ้าน้องแพทคือไม่ต้องแนะนำตัวแล้วเนาะพี่ๆคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วไปตกปลาต้องหารถด่วนก่อนนะคะ
คน คน ส่วน เพราะ ก่อน
มาที่บล็อกนี้นะคะ จะมีไหมนะเวลานี้ทำเอาน้องแพทลุ้นมากๆเลยค่ะแทนแทนแท้ว้าวเจอแล้วค่ะทุกคนรถด่วนเป็นวันที่โชคดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ถือเป็น
ปกติรถด่วนจะหายากมากๆมาใส่กระบอกแบบนี้เลยค่ะ
จับ
ส่วนที่อยู่เป็นกองเคียร์ๆแบบนี้เลยเอาน้องแพทคิดถึงตอนเอาไปทอดเลยนะคะ
ค่ะ ทำ
มันๆอร่อยมากพาหารถด่วนพอได้ตกปลาพอนะคะ
วันนี้
เดี๋ยววันหลังพามาหามาหาให้ได้เยอะกว่านี้เลยนะคะถ้ามาที่น้องๆสองคนนะคะ
จะ ตัด
ก็เตรียมไม้ไผ่เพื่อที่จะทำอุปกรณ์ตกปลาเต้นกันมากๆเลยนะคะ
ตื่น
เพราะจะเป็นการตกปลาแบบโบราณครั้งแรกของพวกเราเลยคือได้ความรู้จากผู้ใหญ่แถวบ้านนะคะอุปกรณ์ตกปลาจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ
อันนี้ อุป
ทุบๆให้แตกค่ะ จากนั้นก็เอามาถัดเปียนี้น้องชุมถนัดมากๆเลยนะคะ
งาน
ถัดเปียไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นก็เอามามัดมัดแบบรัดได้นะคะ
ต้อง
เพราะจะเอาไปรัดรถด่วนมาแล้วเรียบร้อยตอนต่อไปนะคะ
ได้ ขั้น
น้องแพทก็จะมาเตรียมใบกล้วยกล้วยนี้สำหรับหยอดปลาที่ได้ลงไปนะคะที่พระเอกของเราค่ะรถด่วนน้องออกมาสักสองสามตัวก็ทำการสอดเข้าไปในอุปกรณ์ตกปลาสำคัญต้องรัดให้แน่นนะคะ
ใบ มา จับ แล้ว ที่
ไม่อย่างนั้นน้องจะหลุดเรียบร้อยเราไม่รอช้าไปตกปลากันเลย
เรียบ ทุกคน
จ้องดูดีๆนะคะ มีน้องปลามากินแล้วนี้บ้านน้องแพทเรียกว่าทาเคโพอะไรที่น้องแพทตื่นเต้นมากๆตัวที่สองแล้วแค่ปลานะคะ
ปลา เป็น ได้ ไม่ได้
ได้ปูมาด้วยในลำห้วยทรงประมาณนี้เลยนะคะที่น้องชุมกันต่อนะคะ
ปู มาดู
ได้ไหมว้าวเยอะกว่าน้องแพทอีกน้องเชก็ยืนตกปลาแบบชิวๆนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ
ได้ ส่วน แนว
แต่ล่าสุดไม่ไหวแล้วทุกคนคอแห้งมากแอ่งน้ำปุ๊บรีบดื่มเลยฉ่ำสดชื่นน้องๆบอกว่าเย็นแล้วกลับบ้านได้แล้วค่ะเชก็ห้อยปลามาเป็นพวงเลยไหนๆน้องๆก็ชวนกลับกันแล้วเอามาดูก่อนนะคะ
เจอ เย็น ล่าสุด น้อง มา ต้อง
ว่าได้พอประมาณหนึ่งหมกไหมน้องแพทจะเอาไปทำหมกแซ่ปลาลำห้วยฟังชื่อก็หิวกันแล้วใช่ไหมคะกันทั้งปลาเล็กแล้วก็ปลาใหญ่เลยที่ห้อยมาเป็นพวงขอรูดแบบนี้เลยจ้าทำหมกปลาใส่เครื่องอีกน่าจะพอดีหนึ่งหมกไม่พอก็ต้องกลับจ้าใช่อะไรนะคะ
พอดี แค่ ได้ อัน เอาไป ต่อให้ ไม่
ดูจากบรรยากาศได้เลยค่ะ ทุกคนค่ำแล้ว
วันนี้น้องแพทกับน้องๆได้มาแค่นี้ก็ดีใจกันมากๆแล้วค่ะหลังถ้าอยากให้พาไปหาอีก
วัน คอมเมนต์มาได้เลยนะ
เดี๋ยววันนี้น้องแพทกับน้องๆ
ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย